สวัสดีค่ะ สาวเชอมักเลาะมาแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็เป็นอากาศหนาวๆ เย็นๆ เนาะ เซ็งๆ เบื่อๆ เนาะ ก็เลยพาลูกสาวไปย่างตลาดบึงแก่นนครเนาะค่ะ ตรงมันก็จะเป็นสองโซนเนาะค่ะ โซนนี้ โซนแรกจะเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะ เฮาก็สิย่างตะแล่นตะแล่นไปเนาะค่ะ มีสนามอันสเก็ตบอร์ดนำเด้ค่ะ ซ้ายมือเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ ย่างนำคนน้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศเนาะค่ะ รอบๆ เนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ เจอแจ็คพอตแล้วค่ะ แจ็คพอตแตกแล้วนะคะ ขนมเนาะค่ะ ขนมโบราณเนาะค่ะ ก็บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นถ่ายเนาะ ลี้ถ่ายเนาะ ก็เลยแอบๆ ถ่ายเบิ่งเนาะ หลายยงหลายอย่างเนาะ ขนมโบรงโบราณเนาะค่ะ ลูกตอกลูกตา บ่อยากให้กินปานใดดอกเนาะค่ะ มันเจ็บท้องเนาะ ให้กินอาทิตย์ละเทื่อเนาะค่ะ แก้อยากเนาะ มีหลายอย่างเนาะค่ะ บ่กล้าถ่ายเพิ่น ลืมขอเพิ่นเนาะค่ะ เอาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิ บัดทีนี้สิพาไปโซนอาหารเนาะค่ะ อาหารเนาะ ไปกันโลดค่ะ ไปกันโลด จ้า กับข้าวกับน้ำก็มีหลายเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนละครึ่งเนาะค่ะ คนละครึ่งก็เยอะเนาะค่ะ กับข้าวกับน้ำซ้ำปลา ยอดขอนแก่นเนาะค่ะ วิบวับก็ยังขึ้นหลายอยู่เด้ คนก็ยังมาหลายอยู่เนาะค่ะ หากับข้าวกับน้ำออกกำลังกายเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโซนข้างตลาดเนาะค่ะ ตรงนี้เขาน่าสิเตรียมจัดงานลอยกระทงเนาะค่ะ วันที่ 19 นี้เนาะ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง <laughs> มีเป็ดน้อยนำเด้ค่ะ กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลองเนาะค่ะ เสียงก็คือเป็ดนี่แหละเนาะ พอเฮาย่างเมื่อยแล้วเนาะ เฮาก็มาชมบรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะ ตรงฝั่งขวามือเนาะ เพิ่งไปมาเนาะค่ะ เป็นฝั่งตลาดเนาะค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆ เนาะ ยามมื้อแลงเขาเจ้าก็สิมาออกกำลังกาย เล่นแอโรบิกเนาะค่ะ มีลานกีฬาเนาะค่ะ มีลานตะกร้อ ลานสเก็ตบอร์ดเนาะค่ะ แต่ว่ามันค่ำแล้วเนาะ เลยบ่ได้ถ่ายมาเนาะค่ะ มันย้านอันตรายจั่งใดบุ <laughs> อันนี้ก็เป็นวัดพระธาตุหนองแวง พระอารามหลวง พระธาตุเก้าชั้นเนาะค่ะ เคยไปถ่ายมาแล้วเนาะ กลับไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบๆ มีลิงนำเนาะค่ะ ลิง ลิง ลิงเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบเนาะค่ะ วาจาใดบ่สุภาพก็ให้อภัยนำเด้อ อย่าลืมกดเลิฟๆ กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อจะได้ติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ